สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ aksononlearn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเลยเมื่อเราเจอกันอันดับแรกนักเรียนอย่าลืมนำหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง ของอักษรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ครั้งที่แล้วครูบิวฝากไปทำอะไรเอ่ยไปทำกิจกรรมฝึกทักษะใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยกันนิดนึงนะคะว่าเด็กๆทำถูกหรือไม่นะคะ ซึ่งการแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบบรูปจำนวนเราต้องทำการหาความสัมพันธ์ของจำนวนที่ติดกันของแบบรูปก่อนนะคะจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาข้อนั้นได้ค่ะ ไปดูกิจกรรมฝึกทักษะข้อที่สองนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ พิจารณาแบบรูปที่กำหนดให้แล้วหาคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าหาจำนวนที่สี่สิบสอง เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องทำยังไงก่อนคะเราต้องหาว่าความสัมพันธ์ของจำนวนที่ติดกันนะคะมีความสัมพันธ์อย่างไร ข้อนี้เป็นสี่ เก้า สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่นะคะแล้วก็ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เป็นแบบเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนใช่ใช่การคูณไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะเพราะว่าสี่คูณอะไรได้เก้ามีไหมคะไม่มีเพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาต่อไปว่าสี่กับเก้ามีค่าต่างกันเท่าไหร่เอ่ย สี่ต้องสี่ไปหาเก้าต้องบวกด้วย บวกด้วยห้าใช่ไหมคะ บวกห้าถึงจะได้เก้าเช่นกันจากเก้าไปหาสิบสี่ก็บวกเพิ่มอีกห้าจากสิบสี่ไปหาสิบเก้าก็บวกเพิ่มอีกห้า สิบเก้าไปยี่สิบสี่ก็บวกอีกห้าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นจำนวนถัดไปเราก็จะบวกเพิ่มไปอีกห้าเรื่อยๆข้อนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นนะคะ แบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ แบบเพิ่มขึ้นทีละห้านั่นเองค่ะ แบบเพิ่มขึ้น ทีละห้า ซึ่งเราจะได้ความสัมพันธ์ก็คือจะได้ว่า จำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่หนึ่งคือเลขอะไรเอ่ยจำนวนที่หนึ่งก็คือเลขสี่นั่นเอง จำนวนที่สอง จำนวนที่สองคือเลขอะไรคะ คือเลขเก้า ซึ่งเก้านะคะ ก็เกิดจากจำนวนแรกก็คือสี่ค่ะ สี่บวกด้วยห้าคูณกับหนึ่งค่ะ จำนวนที่สาม จำนวนที่สาม จำนวนที่สามก็คือเลขสิบสี่ค่ะ ซึ่งสิบสี่นะคะ ก็เกิดจากสี่บวกกับห้าคูณด้วยสองนั่นเองค่ะ จำนวนที่สี่ คือเลขสิบเก้า ซึ่งสิบเก้าก็เกิดจากสี่นะคะ บวกด้วยห้าคูณด้วยสามนั่นเองค่ะ โจทย์เขาให้หาอะไรเอ่ย โจทย์ให้หาจำนวนที่สี่สิบสองค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า จำนวนที่สี่สิบสอง สี่สิบสองนะคะ คือ คือเลขอะไรเอ่ย ซึ่งเกิดจากสี่บวกกับห้าคูณอะไรคะ ห้าคูณกับสี่สิบเอ็ดค่ะ ห้าคูณกับสี่สิบเอ็ดนะคะ เราก็นำห้าคูณกับสี่สิบเอ็ดก่อน แล้วก็บวกด้วยสี่ค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ก็เป็นสี่บวกกับสองร้อยห้านะคะ ได้เท่ากับสองร้อยเก้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าจำนวนที่สี่สิบสองนะคะ เท่ากับสองร้อยเก้านั่นเองค่ะ ไปดูข้อต่อไป ข้อนี้เขาให้หาจำนวนที่หนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมเราก็พิจารณาความสัมพันธ์ของจำนวนที่อยู่ใกล้กันก่อนนะคะ จากเจ็ดไปสิบ จากสิบไปสิบสาม จากสิบสามไปสิบหก จากสิบหกไปสิบเก้า อ่า ข้อนี้เป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดไปสิบ บวกเพิ่มไปอีกสาม เช่นกันจากสิบไปสิบสาม บวกเพิ่มอีกสาม สิบสามไปสิบหก บวกเพิ่มอีกสาม สิบหกไปสิบเก้า บวกเพิ่มอีกสาม แน่นอนว่าต่อไปเราก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกสามนะคะ แต่เขาให้หาจำนวนที่หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนหาความสัมพันธ์ก่อน ข้อนี้จะเป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้น แบบเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะ เพิ่มขึ้นทีละสาม ก็จะได้ว่า จำนวนที่หนึ่งของเราคือเลข จำนวนที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ จำนวนที่หนึ่งคือ เจ็ด จำนวนที่สอง จำนวนที่สองก็คือเลขสิบ ซึ่งสิบนะคะก็เกิดจากเจ็ดบวกด้วย บวกเพิ่มอีกสาม เมื่อสามคูณด้วยหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปจำนวนที่สาม จำนวนที่สามก็คือเลขสิบสามซึ่งสิบสามก็เกิดจากเจ็ดบวกด้วยสามคูณกับสองนะคะ สาม สอง หกบวกอีกเจ็ดก็เป็นสิบสามนั่นเอง จำนวนที่สี่ จำนวนที่สี่คือเลขสิบหกซึ่งสิบหกก็เกิดจากเจ็ดบวกด้วยสามคูณกับสาม สาม สาม เก้า เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกนั่นเองค่ะ โจทย์เขาถามอะไรเราเอ่ยข้อนี้โจทย์เขาถามว่าให้หาจำนวนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเพราะฉะนั้นจำนวนที่ จำนวนที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ จำนวนที่หนึ่งร้อยสี่สิบก็เกิดจากเจ็ดบวกกับสามคูณด้วยหนึ่งร้อยสามสิบเก้า อ่ะเรานำสามคูณกับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าก่อนเจ็ดบวกกับสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม สาม เก้าเป็นสิบเอ็ด สาม หนึ่ง สามเป็นสี่นะคะก็เป็นเจ็ดบวกกับสี่ร้อยสิบเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกกับสี่ร้อยสิบเจ็ดนะคะได้เท่ากับสี่ร้อยยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบได้แล้วว่าจำนวนที่หนึ่งร้อยสี่สิบนั้นคือสี่ร้อยยี่สิบสี่นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมฝึกทักษะไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำข้อสอบกันดูค่ะว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาต่อไปนี้ได้หรือไม่ค่ะไปดูที่ข้อสอบข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อแรกนะคะเขาให้เลขเรามามีเลขสอง สิบ ยี่สิบหก สามสิบสี่ สี่สิบสอง เขาถามว่าจำนวนในช่องว่างนะคะคือข้อใด อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนแต่จะเพิ่มขึ้นอย่างไรเอ่ย สอง สิบ จำนวนที่เราต้องการหา ยี่สิบหก สามสิบสี่ และ สี่สิบสอง ข้อนี้นะคะเราก็ดูว่ามีความสัมพันธ์อย่างไร แบบการคูณหรือว่าแบบการบวกคะ อ่าจาก ยี่สิบหก ไป สามสิบสี่ ยี่สิบหก คูณอะไรได้ สามสิบสี่ มีไหมคะ มีแต่ว่าจะเป็นทศนิยมใช่ไหมคะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแบบการบวก บวกแบบห่างกันเท่าไหร่เอ่ย จาก ยี่สิบหก ไป สามสิบสี่ จาก สามสิบสี่ ไป สี่สิบสอง จาก ยี่สิบหก ไป สามสิบสี่ ก็บวกเพิ่มอีก บวกเพิ่มอีก แปด นั่นเองค่ะ จาก สามสิบสี่ ไป สี่สิบสอง นะคะ ก็บวกเพิ่มอีก แปด เพราะฉะนั้นเช่นกันอันนี้ก็ต้องเป็นบวก แปด บวกแปด บวกแปดอ่ะจากสองไปสิบก็บวกแปดใช่ไหมคะสิบบวกอีกแปดก็เป็นสิบแปดจากสิบแปดบวกอีกแปดก็เป็นยี่สิบหกเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ ข้อที่สามเท่ากับสิบแปดนั่นเองค่ะ ไปดูข้อสอบข้อถัดไปนะคะนี่เขามีจำนวนให้แล้วถามอะไรเราเอ่ยเขาถามว่าจำนวนที่เก้าสิบเก้าคือจำนวนใดนั่นเองค่ะไปแก้ปัญหาข้อนี้กันเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด สามสิบเจ็ด ห้าสิบสาม หกสิบสาม แปดสิบห้า อ่ะยี่สิบเอ็ด คุณมิวขอเขียนใหม่ด้านล่างนะคะ ยี่สิบเอ็ด สามสิบเจ็ด ห้าสิบสาม หกสิบเก้า แปดสิบห้า อ่ะจากยี่สิบเอ็ดคูณอะไรได้สามสิบเจ็ดมีไหมเอ่ย มีแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นทศนิยมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะหาว่าเขามีค่าต่างกันเท่าใด จากยี่สิบเอ็ดต้องบวกอะไรเอ่ยถึงจะได้เท่ากับสามสิบเจ็ด ต้องบวก สิบหกนั่นเอง จากสามสิบเจ็ดบวกอะไรคะได้ห้าสิบสาม สามสิบเจ็ดก็บวกสิบหกเช่นกันนะเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าตรงนี้ก็เป็นบวกสิบหกบวกสิบหกเข้าไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาความสัมพันธ์ของข้อนี้ได้แล้วว่าเพิ่มขึ้นทีละ เพิ่มขึ้นทีละสิบหกนั่นเองค่ะเราก็จะได้ว่า จำนวนที่หนึ่งของเราในข้อนี้คือเลขอะไรคะ จำนวนที่หนึ่งคือ จำนวนที่หนึ่งคือเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ จำนวนต่อมาจำนวนที่สอง จำนวนที่สองคือเลขสามสิบเจ็ดค่ะ สามสิบเจ็ดซึ่งสามสิบเจ็ดเกิดจากยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดค่ะบวกกับสิบหกคูณหนึ่งค่ะ ต่อไป จำนวนที่สาม จำนวนที่สามก็คือเลขห้าสิบสามเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดนะคะ บวกกับสิบหกคูณด้วยสองค่ะเช่นกันถ้าเป็นจำนวนที่สี่ก็คือหกสิบเก้านะคะเท่ากับยี่สิบเอ็ดบวกด้วยสิบหกคูณด้วยสามแต่ข้อนี้เขาถามอะไรเอ่ยเขาถามว่าจำนวนที่เก้าสิบเก้าคือจำนวนใดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า จำนวนที่เก้าสิบเก้า จำนวนที่เก้าสิบเก้านะคะเราก็หาได้จากยี่สิบเอ็ดบวกกับสิบหกคูณอะไรเอ่ยคูณเลขเก้าสิบแปดนะคะก็นำสิบหกคูณกับเก้าสิบแปดก่อนเราจะได้ยี่สิบเอ็ดบวกกับ สิบหกคูณเก้าสิบแปดได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าแปดกับสิบหก หกแปด สี่สิบแปด หกเก้า ห้าสิบสี่เป็นห้าสิบแปด แปด เก้า นะบวกกัน แปด หก สิบห้า ได้ หนึ่ง ห้า หก แปด นะคะ ขออนุญาตลบตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็นำ ยี่สิบเอ็ด บวกกับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรเอ่ย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนั่นเองค่ะ เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ อ่า ไปดูข้อสอบข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อสอบข้อนี้เขาให้หาจำนวนที่ หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ ว่าคือจำนวนใดค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเริ่มหาจากความสัมพันธ์ของจำนวนที่อยู่ถัดไปก่อนนะคะ นี้จะมีเลข สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบเก้า ห้าสิบสาม หกสิบเจ็ด อ่า จาก สิบเอ็ด ไปหา ยี่สิบห้า ไปหา สามสิบเก้า ห้าสิบสาม หกสิบเจ็ด อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย จาก สิบเอ็ด ไปหา ยี่สิบห้า จาก สิบเอ็ด ไปหา ยี่สิบห้า ต้องบวกเพิ่มอีก บวกเพิ่มอีก สิบสี่ นะคะ จาก ยี่สิบห้า ไปหา สามสิบเก้า บวกเพิ่มอีก บวกเพิ่มอีก สิบสี่ เช่นกัน สามสิบเก้า ไปหา ห้าสิบสาม ก็เป็นบวกเพิ่มอีก สิบสี่ ตรงนี้ก็บวกเพิ่มอีก สิบสี่ เช่นกันค่ะ จำนวนถัดไปเราก็ต้องบวกเพิ่มอีก สิบสี่ นี้เราก็จะทำการหาความสัมพันธ์เพื่อหาจำนวนที่ หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ เป็นแบบเพิ่มขึ้นทีละ สิบสี่ นะคะ เราก็จะได้ว่า จำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่หนึ่งของเราคืออะไรคะ จำนวนที่หนึ่งคือเลข สิบเอ็ด นั่นเอง จำนวนที่สอง จำนวนที่สองนะคะ คือเลข ยี่สิบห้า ซึ่ง ยี่สิบห้า นะคะ เกิดจาก สิบเอ็ด ค่ะ สิบเอ็ด บวกกับ สิบสี่ คูณด้วย หนึ่ง ค่ะ จำนวนที่สาม จำนวนที่สามก็คือ สามสิบเก้า ค่ะ ซึ่ง สามสิบเก้า ก็เกิดจาก สิบเอ็ด นะคะ เกิดจาก สิบเอ็ด บวกด้วย สิบสี่ คูณด้วย สอง ค่ะ เช่นกัน ถ้าเป็นจำนวนที่สี่ คือเลข ห้าสิบสาม ก็เกิดจาก สิบเอ็ด บวกกับ สิบสี่ คูณด้วย สาม นั่นเองค่ะ แต่โจทย์เขาถามหาจำนวนที่ หนึ่งร้อยสิบหก ใช่ไหมคะ ก็จะได้จำนวนที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ คือเลขที่เราต้องการทราบ ซึ่งเกิดจาก สิบเอ็ด นะคะ บวก สิบสี่ คูณกับ หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ สิบเอ็ด บวกด้วย สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ สิบ สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยสิบห้า ครูบิวได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ค่ะ ก็ได้เป็น สิบเอ็ด บวกกับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปอีกจำนวนหนึ่งที่เขาให้ ให้หานะคะ คือจำนวนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ก็จะได้จำนวนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ คือ คือ สิบเอ็ด ค่ะ บวกกับ สิบสี่ คูณด้วย หนึ่งร้อยสิบหก นั่นเอง ก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด บวกกับ สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ก็จะเป็น สิบเอ็ด บวกกับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรเอ่ย เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตอบข้อขอไข่นั่นเอง ซึ่งจำนวนที่ หนึ่งร้อยสิบหก ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ และจำนวนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ค่ะ อ่า อย่าลืมนะคะว่าการแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบบรูปจำนวน เราต้องทำการหาความสัมพันธ์ของจำนวนที่ติดกันของแบบรูปก่อนค่ะ จึงจะสามารถแก้โจทย์ปัญหาข้อนั้นได้นะคะ ครูบิวฝากเด็กๆกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป หก เล่ม สอง ของอักษรกันด้วยนะคะ กลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ จะได้คิดคิดได้ทำคล่องนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education